8 นาทีก่อนจะไปดูประเด็นการเมืองร้อนแรงอะไรที่มันจะเป็นความหวังสักนิดโดยเฉพาะพี่
ค่ะ
มณีแดง
มณีแดง
ชะลอความชราเหรอ
โมเลกุลต้านความชราเป็นนวัตกรรมฝีมือคนไทยนะคะอย่างที่เคยนำเสนอไปแล้วก็เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ค่ะว่าเป็นครั้งแรกของโลกที่เราค้นพบต้นน้ำของความชราแล้วเราก็พัฒนาไอโมเลกุลที่ว่านี้แล้วตั้งชื่อให้ว่ามณีแดง
มันยังไง
เมื่อวานนี้แถลงร่วมกันเลยนะคะคุณผู้ชมมีนักวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีปตท.แล้วก็มีคุณหมอฉันชายสิทธิพันธ์ด้วยท่านเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์ของจุฬาเนี่ยค่ะ
และเป็นพี่ชายผู้ว่า
ใช่ลงนามความร่วมมือด้วยกันที่จะสนับสนุนการวิจัยเพิ่มเติม
มณีแดง
ข่าวดีตอนนี้ก็คือพบว่ามณีแดงสามารถย้อนคืนเซลล์ที่ชราไปแล้วภายใน2เดือนให้กลับมามีรูปร่างและทำงานเหมือนเซลล์ปกติค่ะพูดง่ายๆก็คือถ้าเทียบอายุของคนสมมุติ70จะกลายเป็นว่าอายุ25เลย ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิวัฒน์เมื่อวานนี้แถลงผลการทดลองนะคะคือในหนูในหมูแล้วก็ในลิงพบว่าราบรื่นดีลิงปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงทดลองในหมูหมูก็เนื้อนุ่มเนื้อแน่นขึ้น ทดลองในหนูหนูที่เป็นโรคเนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่มีเซลล์ชราเนี่ยเพราะหนูมันแก่อายุ30เดือนเนี่ยปรากฏว่าพอฉีดเข้าไปเนี่ยเหมือนกับคืนความหนุ่มให้กับหนูที่แก่แล้วค่ะ
เซลล์ชราในตับลด
ใช่
คืนความการย้อนคืนการทำงานของสมองไตไขมันช่องท้องผังผืดของตับและภาวะดื้ออินซูลินให้กลับมาดังเดิม
ใช่
ถ้าเปรียบเป็นมนุษย์
ก็คืออายุเหมือนกับลดเซลล์ชราจากอายุ70ให้กลายเป็นอายุ25
ลิงแสมยังไง
ลิงแสมก็เห็นว่าผลการทดลองเนี่ยเป็นที่น่าพอใจนะคะไม่มีผลข้างเคียงลิงยังสบายดีทุกอย่างเขาทดสอบมณีแดงกับลิงแสมแล้ว3เข็มระยะเวลา3สัปดาห์ลิงแสมทุกตัวปลอดภัยดีไม่มีผลข้างเคียง
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ มันมีละเอียดถึงขนาดโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์อะไรยังไงเหรอน้องไบรท์
ใช่เขาเอาหนูที่เป็นโรคสมองเสื่อมอะค่ะลิงที่เป็นพาร์กินสันเป็นอัลไซเมอร์ปอดมีพังผืดเนี่ยเขาลองฉีดเข้าไปดูนะคะปลอดภัยดีไม่มีผลข้างเคียงใดๆ
ลิงด้วย และนี่อาจจะเป็นครั้งแรกของโลก
ค่ะ
ที่สามารถค้นพบนวัตกรรมต้านเซลล์ชรา โอ้
ต่อไปจะทดสอบในมนุษย์เห็นว่าอีก8เดือนหลังจากนี้หรือว่าในช่วงปี66และน่าจะผลิตไอโมเลกุลที่เราเรียกกันว่ามณีแดงเนี่ยให้คนไทยได้ใช้กันน่าจะช่วงปี67ค่ะ
เบื้องต้นเฉพาะหนูเนี่ยย้อนคืนเซลล์ใน2 เดือนเหรอ
ใช่
เซลล์เอากลับมา
เขา เอาหนูแก่อายุ30เดือนแล้วมีเซลล์ชราเซลล์แก่ๆเนี่ยเต็มตับเลยอะค่ะให้มณีแดงอาทิตย์ละครั้งเป็นระยะเวลา2เดือนเซลล์แก่ในตับลดลง
ถ้าเทียบกับมนุษย์เป็นอายุ70ลงมาเหลือ
25
ฮะ
เป็นความหวังมากๆ
อีกทีนึงสิ
ค่ะถ้าเทียบกับเซลล์แก่ของมนุษย์อะค่ะถ้าเป็นเซลล์อายุ70ปีจะกลายเป็นอายุ25ปีเลย
ด้วยความเคารพไม่ได้ล้อเลยนะ
ค่ะ
น้องไบร์ทกับพี่อาจจะอยากทดลองไหม
ยาก
เอ้า
<laughs> ค่ะใช่ไหม
มณีแดงท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตามกันดู
ค่ะ
ไม่ใช่พืชนะเดี๋ยวคนไปเข้าใจผิดนะย้ำอีกทีนึงนะ
ใช่ค่ะคือเราตั้งชื่อมันว่ามณีแดงนะคะโมเลกุลมณีแดงชื่อจริงๆมันคือ Red Gems ค่ะก็คือ Regenerating DNA by Genomic Stability Molecules
โอ้โหนี่เป็นความหวังเลยนะ ท่านผู้ชม